คือมันหลบกันเนียนมาก
MewMowMum
ก็จะให้คู่ช่องมิวมัวหม่ำนะครับผมวันนี้ก็ผมจะมาเล่น map ฆาตกรนะนะครับผมก็ มาเลือก map กันเลยทุกคนเอา map นี้แหละเออ map นี้คือ ตำนานจริงนะทุกคน แต่ก็มาเฮ้ยผมได้เป็นฆาตกรรมเลยฆาตกรทุกคนเปิดมาตาแรกก็ได้เป็นเลยนะโอ้โห ดวงดีจริงๆเลยไป
Three,
รอรอดาบทุกคนรอดาบ
two, one.
เฮ้ยได้ดาบมาแล้ว <laughs> ทุกคนนะคนแรกเดี๋ยวผมไปเอาคนนั้นก่อน มีรอยเท้าด้วยนะ แตกแตกหนึ่งทุกคน ถือดาบเลยทุกคน ตาสองตาสอง ปาดาบ อู้ปาไม่โดนทุกคน ไม่โดนอีกแล้วโอ้โหอีกรอบอีกรอบไม่โดนเหมือนเดิมทุกคน เออมันคนยืนอยู่ตายไปดิ ปาปา อ๋อทำไมปาไม่ได้อ้าว ไม่ได้ทุกคน คือมันหลบกันเนียนมากนะทุกคนเอ้ยมีคนนั่งอยู่เรียบร้อยตายไปดิ เนี่ยมันเข้ามาทุกคนมันเข้ามา ตาย แง่ค่าได้เยอะเลยเป็นไงทุกคน นี่มีไหมไม่มีนะ ในนี้ล่ะก็ไม่มีนะทุกคน ดูตรงอื่นก่อน ดูยืดดิดูท่าตา เหล่ท่อ ตรงนี้ไม่ได้ดูอ้าวตายโอเค พอดีผมสังเกตดีอะเนาะ ทุกคนเอ้ยเนี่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 ยแตกเรียบร้อย เอาคนด้านหน้าคนด้านหน้า ไม่โดนนะ วิ่งเก่งมากเลยจูเก่ง เมื่อผมเข้าไปในโรงรถทุกคนในรถนะเอ้ยในรถมันไม่มีทางออก ตุยไปดิทุกคน เดี๋ยวคนสุดท้ายแล้วมั้งน่าจะคนสุดท้ายแหละ อยู่ไหนวะ ไม่มี ต้องเดินดูวนนะ วนดู ไม่มี ไปไหนวะอ้าวนั่นคนนั่นไงนั่นไงนั่นไง อะไรมันทำอะไร เอ้า ทุกคนหมดเวลาแล้ว ไม่ ไม่เป็นไร ถือว่าค่าได้เยอะอยู่เหมือนกันนะทุกคน นั่งนั่งโชว์ไป อืม นายอำเภอตาย โอเค แบบต่อไปทุกคน มาเกมก็เริ่มแล้ว บูผมเป็นคนดีเนาะผู้บริสุทธิ์นะ โอ้ย ต้องเชื่อผมแล้วแหละงานนี้ ไป ไปกันต่อ ไปขึ้น เออ ลิฟต์ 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 แอบตรงนี้ดีไหมทุกคน ถ้าแอบตรงนี้ก็ไม่เนียนนะ เพราะว่าแบบว่าอาจจะขึ้นมาแทงได้หรือเอาลงมาฆ่าได้ เป็นที่แอบทุกคน ตรงนี้ไม่รู้ว่าจะเหมาะกับผมไหม ไม่เหมาะหรอกผมตัวใหญ่นะ เฮ้ยตรงนี้ อ่ะไม่เนียนนะ โอ้โห หลังประตู เฮ้ยหลังประตูพอได้นะทุกคน เฮ้ยเนียนเลยนะ แต่ไม่บางคนก็แบบว่าฆาตกรก็รู้ไง ก็เลยกระโดดมา น่าเดือดทุกคน เปลี่ยนที่ เปลี่ยนที่ ไม่เนียนนะ ขึ้นไปข้างบนดีกว่าทุกคน เฮ้ยฆาตกรใครอะ ไม่อยากอยู่กับคนเยอะนะทุกคน เดี๋ยวแบบว่า เฮ้ย ตรงนี้แอบได้ไหม เฮ้ย แอบได้ เฮ้ย เนียนเลยทุกคน โอเค ออกดีกว่าทุกคน เข้าไปในโรงหนังนะเออ อ่ะเกมจบแล้วเย้ คนดีนะ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นการกำลังใจให้ผมนะครับ ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็บอกได้นะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผม ขอบคุณครับ